ทันโลกไลฟ์วันนี้นะคะ เราจับตาประเด็นที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญค่ะ การที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเดินทางไปเยือนเกาหลีเหนือนะคะ สองชาตินิวเคลียร์เขาคุยอะไรกัน และจะกระทบอย่างไรต่อขั้วอำนาจของโลกค่ะ วันนี้เราไปพูดคุยกันกับดรอดุลย์กำไลทอง ผู้เชี่ยวชาญด้านรัสเซีย สวัสดีค่ะอาจารย์อดุล
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์คะ การพบปะกันระหว่างคิมจองอึนกับปูติน ส่งผลกระทบอะไรต่อขั้วอำนาจโลกบ้างคะอาจารย์
ก็เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่น่าสนใจและน่าจับตามองนะครับ เพราะว่าเป็นการส่งสัญญาณให้กับทางโลกตะวันตกเห็นนะครับว่า
ค่ะ อืม
ตอนนี้เนี่ยรัสเซียเองก็มีความใกล้ชิดกับทางเกาหลีเหนือมากขึ้น เพื่อต้องการจะชี้ให้เห็นว่าโลกมีทางเลือกหลายหลายทาง แล้วก็รัสเซียเองก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องของเอ่อการที่มีการคานอำนาจกับโลกตะวันตกนะครับ ซึ่งกรณีของเกาหลีเหนือเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่รัสเซียจะใช้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการสนับสนุนในเรื่องของกรณีของยูเครนด้วยครับ
อืม อืม แล้วที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกาหลีเหนือมีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้รัสเซียเป็นพันๆตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งภายในเนี่ยมีการบรรจุกระสุนด้วย การพบปะกันระหว่างสองฝ่ายในครั้งนี้จะส่งผลกระทบอะไรต่อสงครามรัสเซียยูเครนในอนาคตบ้างคะอาจารย์
ก็ในระยะยาวเนี่ยผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่รัสเซียจะต้องใกล้ชิดกับทางชาติที่เป็นทางการทหารที่ช่วยตัวเองเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นเป็นเกาหลีเหนือหรือว่าอิหร่านอยู่ในนั้นนะครับ
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันลากยาวนานมาสองปีกว่าแล้วทีนี้เนี่ย
อืม
ยุทโธปกรณ์ก็อาจจะมีการร่อยหรอหรือผลิตไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ข่าวที่เคยออกมาตลอดว่าทางอิหร่านเองหรือว่าเกาหลีเหนือเองเนี่ยมีการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ให้กับรัสเซียเนี่ยก็มีข้อมูลฐานความเป็นจริงอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้ามาเจอกันครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง เพื่อให้ ให้ทางโลกตะวันตกเห็นว่ารัสเซียยังมีความพร้อมเรื่องการทหาร แล้วก็เหมือนมีแหล่ง spare part หรือหรือองค์ประกอบในการทำยุทโธปกรณ์ให้อย่างไม่ขาดสายจากเกาหลีเหนือนะครับ
อืม การพบปะกันครั้งนี้นะคะยังเกิดขึ้นในช่วงที่เรียกได้ว่าชาติยุโรปเนี่ยกำลังแตกคอกันนะคะ ถ้าเกิดการพบกันในครั้งนี้จะส่งผลต่อหลายขั้วอำนาจหรือว่า Multipolar World ไหมคะอาจารย์
ก็ค่อนข้างจะส่งผลให้ให้เห็นชัดนะครับ โดยเฉพาะทางทางฝั่งรัสเซียเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็เริ่ม ใช้นโยบาย การทูตเชิงรุกแล้ว
อืม
สังเกตว่าหลังจากทริปนี้เนี่ยที่ปูตินจะได้พบกับผู้นำของเกาหลีเหนือแล้วเนี่ยก็จะมีทริปถัดไปก็คือไปเวียดนามต่อ แล้วก็เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยก็ก็มีแผนงานที่จะพบชาติต่างๆในเอเชียมากขึ้น
อืม
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็แว่วๆมาว่ามีโอกาสจะมาเยือนประเทศไทยด้วยซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นวิธีการเดินนโยบายทางการทูตเชิงรุก เพื่อต้องการสะท้อนให้ตะวันตกเห็นว่า ถ้าตะวันตกไม่ต้อนรับรัสเซียหรือว่ามีความขัดแย้งกันเนี่ยเอเชียแปซิฟิกเนี่ยก็คือเป็นทางออกโดยโดยมีจีนเป็นพันธมิตรที่หนุนหลังอย่างเต็มที่ แล้วก็ที่เหลือก็รัสเซียก็เก็บรายละเอียดกับความสัมพันธ์กับประเทศที่ที่เล็กลงมาแต่ก็มีความสำคัญในระดับโลกเหมือนกัน
อืม ค่ะ แล้วหลังจากนี้ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่ารัสเซียเนี่ยสิ่งที่ได้รับจากเกาหลีเหนือก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์แน่นอนนะคะ แล้วในฝั่งเกาหลีเหนือจะได้รับอะไรจากรัสเซียบ้างคะ
สิ่งที่เกาหลีเหนือจะได้แน่นอนก็คือในเรื่องของความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการการการค้า
อืม
เพราะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า ทั้งเกาหลีเหนือเองเนี่ย และก็รัสเซียด้วยเนี่ยถูกถูก sanction อย่างหนักนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ Swift Code ในการทำการค้ากัน
อืม
การใกล้ชิดกันครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้การค้าทั้งสองประเทศเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเกาหลีเนี่ยน่าจะได้อานิสงส์ในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคที่ได้จากรัสเซียด้วย
อืม
แล้วก็รวมไปถึง อาจจะเป็นเทคโนโลยีทางการทหารที่เพิ่มขึ้น หรือโน้ตฮาว ในการผลิตอาวุธมากขึ้น คือคือวัตถุดิบอะผมคิดว่าเกาหลีเหนือเขามีแหละ
อืม
แต่ว่าวิธีการหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นจากการเยือนครั้งนี้นะครับ
อืม แล้วหลังจากนี้ค่ะอาจารย์ ถ้าเกิดว่าเกาหลีเหนือกับรัสเซียกระชับความสัมพันธ์แล้ว มีชาติไหนที่ต้องสะดุ้งกับความสำคัญในครั้งนี้เป็นพิเศษไหมคะ ต้องกลัวและเริ่มต้องทำการเมืองเชิงรุกแล้วอะค่ะ
ก็แน่นอนว่าถ้าถ้ามองในภาพใหญ่ก่อนเนี่ยทางสหรัฐอเมริกากับกับกับ
อืม
ยุโรปเนี่ยไม่สบายใจอย่างหนักนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ให้เห็นว่าตอนนี้ชาตินิวเคลียร์ที่ที่ มองกันว่าเป็นชาติที่ก้าวร้าวอย่างรัสเซียแล้วก็
อืม
เกาหลีเหนือเนี่ยกลับจับไม่ชิดกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่ชาติที่ผมคิดว่าน่าจะสะดุ้งเยอะที่สุดแล้วก็ไม่ปลอดภัยที่สุดเลยก็คือญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเป็นพรมแดนติดกันแล้วก็เป็นคู่ขัดแย้งกับเกาหลีเหนืออย่างโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัสเซียเข้ามาเหมือนกับ support แล้วก็ใกล้ชิดกับเกาหลีเหนือขนาดนี้เนี่ย ความปลอดภัยของของเกาหลีใต้และจีเอ่อและญี่ปุ่นก็ค่อนข้างจะเอ่อ ระส่ำระสาย พอสมควรเลยครับ
แสดงว่าการพบปะในกันในครั้งนี้ก็ทำให้คาบสมุทรเกาหลีร้อนระอุเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าเอ่อ กรณีนี้เนี่ยมันเป็น มันมันคือก่อนหน้านี้เนี่ยคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยก็จะมีหลายฝ่ายพยายามเข้ามาที่จะหารือหรือว่าแก้ปัญหาด้วยกันใช่ไหมครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเอ่อมันมัน การเจอครั้งนี้เนี่ยรัสเซียเนี่ย เข้ามามากกว่าปกติโดยที่ไม่ได้มีชาติอื่นที่เป็น ตะวันตกเข้ามามามาเป็น มา balance ครับมันก็เลยทำให้
อืม
มันจะเอียงไปทางรัสเซียกับกับจีนมากขึ้นเพราะว่าจีนจีนเองก็ก็ตอนนี้ก็เราเห็นชัดว่าอยู่อยู่ข้างรัสเซียอยู่แล้วครับ
แสดงว่าขั้วอำนาจของโลกก็มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปหลังจากนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม แล้วสงครามรัสเซียยูเครนค่ะที่ยืดเยื้อมานานสองปี รัสเซียเริ่มโจมตีหลังจากที่ไปก่อนหน้านี้ค่ะโจมตีทางตะวันออกของยูเครนเริ่มปรับไปทางเหนือและหลังจากนี้สงครามดังกล่าวมีทิศทางไงบ้างคะอาจารย์จะคงยืดเยื้อต่อไปหรือเปล่าหรือว่ามีแนวโน้มที่จะสิ้นสุดลงคะ
ผมคิดว่าน่าจะต้องยืดเยื้อไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่เคย เคย วิเคราะห์แล้วก็ ดูมาตลอดนะครับว่าตอนนี้รัสเซียเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมมาสักพักแล้วแหละว่าใช้ใช้เกมยาวในการยื้อเพื่อให้
อืม
ให้เกิดความความแตกแยกในยุโรป ในประเด็นของยูเครนแล้วก็จะได้ลดการสนับสนุนยูเครนและท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อยูเครนไม่ได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตก จากสหรัฐเนี่ยก็จะนำไปสู่ความกดดันที่ยูเครนจะต้องหาทางออกโดยการกลับมาสู่การเปิดโต๊ะเจรจาสันติภาพทางรัสเซียครับ
สงครามที่ยืดเยื้อก็ทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์เริ่มหมดนะคะแสดงว่าการที่คิมจองอึนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้รัสเซียเป็นการยื้อชีวิตของรัสเซียเป็นการทำให้สงครามในครั้งนี้ยืดเยื้อออกไปไหมคะ
ก็ก็เป็นสิ่งที่คาดคาดการอยู่แล้วแต่ถามว่ารัสเซียจะต้องพึ่งพาอาวุธจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไหมนั้นน่ะคิดว่าไม่ใช่นะครับแต่ว่าการมีดีกว่าไม่มีการการมีการการมี
อืม
อุปกรณ์เสริมหรือวัตถุดิบเสริมเนี่ยดีกว่าไม่มีครับ
อืมแล้วการที่รัสเซียได้การสนับสนุนจากเกาหลีเหนืออันนี้จะทำให้สถานะของรัสเซียในเวทีโลกยกระดับขึ้นไหมคะอาจารย์มีคนเกรงใจขึ้นเพิ่มมากไหมคะ
ผมคิดว่าไม่ได้น่าเกรงใจมากขึ้นแต่น่าจะเป็นถูกประณามมากขึ้นกว่าเดิม
อืมค่ะ
เพราะว่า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 เหมือนกับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยข้อกล่าวหาที่ทางทางสหรัฐเองหรือตะวันตกเองคือประณามว่าเอ่อความชั่วร้ายของโลกนี้ในยุคยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีกี่ประเทศก็คือก่อนหน้านี้ก็จะจะเอ่ยถึงเกาหลีเหนือกับอิหร่านใช่ไหมครับ
อืม อืมค่ะ
และพอรัสเซียรัสเซียมาจับมือใกล้ชิดเนี่ยก็เหมือนกับรัสเซียก็เข้ามาเป็นพันธมิตรกับชาติที่ ตะวันตกก็ประณามอยู่แล้วมันก็ยิ่งกลายเป็นว่าภาพลักษณ์ของรัสเซียในในเวทีโลกมันก็จะดูแย่แย่ลงแต่ว่าถามว่ารัสเซียสนใจไหม คิดว่าไม่ได้สนใจเพราะว่ายังไงยังไงเขาก็แย่อยู่แล้วนะตอนนี้นะครับสู้สู้มี มีเพื่อนเพิ่มมีพันธมิตรเพิ่มแล้วได้ ของเพิ่มน่าจะดีกว่า
อืม แล้วถ้าพูดถึงความสำคัญ ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างรัสเซียกับจีน ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ยังคงแน่นแฟ้นอยู่ หรือว่าเริ่มระหองระแหงแล้ว เพราะว่ารัสเซียเริ่มเอนเอียงไปทางเกาหลีเหนืออะค่ะ
อืมก็ยังคงแน่นแฟ้นอยู่ครับเพราะว่าเพราะว่าเอ่อจีนกับรัสเซียเป็นเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แล้วก็มีการไปมาหาสู่กันอย่างที่เราเห็นนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีประเด็นอะไรแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยการที่เอ่อรัสเซียมาเยือนเกาหลีเหนือครั้งนี้เนี่ยจีนไม่ได้กังวล ว่า
อืม
อยู่ในอยู่อยู่ในอยู่ในวิสัยที่จีนรู้แล้วว่ามาเพื่ออะไร ไม่ได้ไม่ได้ทำให้จีนเสียผลประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ระหว่างจีนกับรัสเซียในทางที่แย่ลง
อืม แล้วในอนาคตค่ะ สงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้ออยู่ตอนนี้ อาจารย์คิดว่ามี resolution อะไรบ้างที่ทำให้สงครามสามารถยุดลงหรือว่ายุติได้เร็วขึ้นกว่าเดิมคะ
resolution ที่จะเกิดขึ้นก็คือจะต้องเป็นการการเจรจาสันติภาพนั่นแหละครับ โดยต้องเป็นการเป็นการยินยอมจากทั้งสองฝ่าย
อืม
จากทั้งรัสเซียและยูเครน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องการอยากให้จบ แต่แค่ผลประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายต้องการเนี่ยมันยังไม่ลอยกัน คือรัสเซียเองก็ไม่ถอย
อืม
เลยแม้แต่ข้อเดียวที่ตัวเองอยากได้ยูเครนแน่นอนเขาไม่ยอมอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่รัสเซียทำเนี่ยเป็นการละเมิดกฎกฎหมายระหว่างประเทศเป็นการรุกรานเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยยูเครนไม่ยอมทีนี้มันก็ต้องหาจุดพอดีว่าแล้วอันไหนล่ะที่
อืม
ที่ยูเครน happy แล้วรัสเซียก็ happy ด้วย ถ้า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 เราเจอจุดที่มันพอดีของ ของความขัดแย้งครั้งนี้ครับมันก็จะนำไปสู่การเจรจาได้อย่างเร็วเลยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าตะวันตกไม่ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครน อันนี้สงครามจะยืดเยื้อต่อไป มีโอกาสยืดเยื้อต่อไป หรือว่าจบเร็วขึ้นไหมคะอาจารย์
นี่แหละครับก็จะจบเร็วขึ้นแต่ก็จะเป็นการจบเร็วขึ้นโดยการที่เป็นทางฝ่ายยูเครนยูเครนเองเนี่ยก็ต้องกลับเข้าสู่โต๊ะโต๊ะเจรจาแล้วก็ หาหาทำยังไงก็ได้ให้รัสเซียหยุดการใช้กำลังแล้วก็แล้วก็หาข้อยุติแต่ว่านั่นก็ต้องเป็นข้อยุติที่ยูเครนเองก็
อืม
ก็ยอมไม่ได้ ซึ่งคำว่ายอมไม่ได้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะจะยืนได้นานหรือยืนระยะได้นานแค่ไหน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตราบใดที่ถ้าตะวันตกยัง support อยู่เนี่ยยูเครนก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆ แต่ไม่ได้ก็ตามเมื่อใดก็ตามที่ตะวันตกหยุดเมื่อไหร่เนี่ย ตรงนั้นแหละจะเป็นจุดที่ยูเครนเสียเปรียบ และยูเครนจะเอาอะไรมาต่อรองกับรัสกับรัสเซียเพื่อหาข้อยุติสงครามครับ
อืม อืม แต่ว่าหลังจากนี้จะไม่มีการที่รัสเซียโจมตีครั้งรุนแรงเพื่อที่จะให้สงครามยุติลงใช่ไหมคะ จะเป็นการค่อยๆโจมตีค่อยๆกินพื้นที่เข้าไปแบบที่เคยเป็นถูกไหมคะ ยืดเยื้อออกไปอีก
ใช่ครับก็ ก็จะเป็นลักษณะของการเลี้ยงอาการเป็นการการการใช้กำลังแบบปกติครับที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
อืม
แต่ว่าไม่ได้เป็นการทำให้เป็นประเด็นขึ้นมามีความกังวลหรือว่าให้ให้เกิดความน่ากลัวขึ้นมาเพราะเพราะยิ่งกระตุ้น ยุโรปก็อาจจะสะดุ้งแล้วก็อาจจะช่วยเพิ่มอีกอะไรเงี้ยครับลักษณะตัวนี้ก็เป็นลักษณะของการ
อืม ค่ะ
เขา <coughs> เรียกว่า normalize คือทำให้สงครามเป็นเรื่องเป็นเรื่อง <coughs> เป็นเรื่องปกติ จนจนทำให้
อืม
ให้ให้ให้คนรู้สึกว่าไปช่วยทำไม โดยเฉพาะชาติยุโรปนะครับว่า มันไม่มีอะไรแล้วเลยประมาณนี้ครับคือสิ่งที่รัสเซียสิ่งที่รัสเซียทำก็คือการ normalize สถานการณ์ให้มันเป็นเรื่องปกติ
อืม เพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะเกิดขั้วอำนาจที่ชัดเจนสองขั้วถูกไหมคะ ก็คือยูเครนก็จะไปจับกลุ่มอยู่กับตะวันตกอย่างที่เคยเป็น แล้วก็รัสเซียก็จะเอียงเหมือนที่เคยเป็นเลยก็คือจะมาอยู่กับเกาหลีเหนือแล้วก็จีนประมาณนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ แล้วก็กำลังรัสเซียกำลังเชิงใช้นโยบายการทูตเชิงรุก ไปครอบคลุมในพื้นที่ตะวันออกกลาง แล้วก็รวมถึงรวมถึงชาติในเอเชียแปซิฟิกที่ผมบอกครับ
อืม
อย่างพันธมิตรเก่าอย่างเวียดนามเอง หรือว่าชาติต่างๆเองเนี่ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เป็นการรวมกลุ่มกันในลักษณะของความร่วมมือทางการทหาร แต่ว่า อาจจะเอาเรื่องเศรษฐกิจมาเป็นตัวยึดโยง เพื่อให้ให้ให้ชาติเอเชียก็เหมือนกับยังยอมรับรัสเซียอยู่ถึงว่าจะมีสงครามก็ก็ไม่ได้ปิดกั้นหรือว่ากีดกันการค้ากับรัสเซีย
อืม การทูตเชิงรุกของรัสเซียที่ว่านี้ค่ะอาจารย์รวมถึงอาเซียนด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
<coughs> อาเซียนแน่นอน
ก็รวมไทยของเราด้วย
อาเซียนถือเป็น รวมไทยของเราด้วยอย่างที่ผมบอกว่า
อ๋อค่ะ
ภารกิจหลังจากนี้หลังจากนี้ก็คือจะมาเวียดนามใช่ไหมครับ แล้วก็ ไทยเนี่ยก็อยู่ในหนึ่งหมุดหมายสำคัญ ซึ่งซึ่งผมก็ได้ข่าวมาบ้างเลยอาจจะยังไม่ได้รับการยืนยันจาก จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่คิดว่าก็มีความเป็นไปได้ แล้วถ้าสมมุตินะครับว่าถ้า ถ้ารัสเซียจะมา จะมาหรือปูตินจะมาจริงๆเนี่ย ผมก็ยังมองไม่ออกว่ารัฐบาลไทยจะจะปฏิเสธการไม่มาได้ยังไง
อืม
ถ้าเขาบอกว่าเขาจะมาทำการค้าหรือมาซื้อขาย แล้วก็อย่างนึงเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลเป็นรัฐบาลเพื่อไทย ซึ่ง
ค่ะ
นายก ของเราเนี่ย โอเคแหละคือคือท่านก็ค่อนข้างจะเป็นสากล แต่ว่าผู้ที่มีบทบาทต่อพรรคเพื่อไทยก็คือต้องต้องเอ่ยชื่อนะครับ พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรเนี่ยถ้าเราย้อนอดีตไปเนี่ย
ได้ค่ะ
มีความใกล้ชิดกับปูตินมากๆนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซียที่เกิดขึ้นในช่วง
อืม
ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็เกิดขึ้นในยุคของ นายกทักษิณ
ถ้าเกิดเป็นอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าอนาคตปูตินเดินทางมาเยือนไทยในรัฐบาลเพื่อไทย จะทำให้ไทยผิดใจกับสหรัฐไหมคะ หรือว่าสหรัฐจะมีท่าทีอย่างไรบ้างคะอาจารย์
อันนี้ครับเป็นโจทย์ที่รัฐบาลเพื่อไทยต้องคิดหนักเลย
อืม
เพราะว่าเหมือนกับเหมือนกับเราจำเป็นต้องต้องเลือกครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้าเกิดต้อนรับรัสเซียต้อนรับปูตินที่จะมา
อืม
แต่ก็นำไปสู่ความไม่สบายใจของสหรัฐเนี่ย ก็เสียหายเหมือนกัน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้า ปฏิเสธการมาของปูติน นั่นก็เราก็เสียโอกาสเหมือนกัน แต่ตรงนี้ผมคิดว่า รัฐบาล เพื่อไทยเนี่ยเขาน่าจะมีวิธีการ อะไรบางอย่างที่จะทำให้ให้ภาพออกมาเนี่ย เป็นประโยชน์กับประเทศโดยเฉพาะอาจจะเน้นเน้นไปเรื่องทางเศรษฐกิจมากกว่า
อืม
แต่ก็แน่นอนแหละว่ามันก็ยังมีมีกลิ่นอายของการเมืองแทรกอยู่ ก็ก็ต้องน่าติดตามแต่ส่วนตัวผมคิดว่า รัฐบาลคงไม่อยากเสียโอกาสเพราะทุกวันนี้เนี่ยกลุ่มทุนรัสเซียก็เข้ามาเยอะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่ม immigrant หรือว่าเม็ดเงินทั้งหลายที่เข้ามาประกอบกับ connection ที่ใกล้ชิดระหว่างรัฐบาล ผู้ ผู้คนผู้นำในรัฐบาลเนี่ยกับทางผู้นำรัฐบาลของฝั่งรัสเซียเนี่ยก็มีความใกล้ชิดเป็นเรื่องการส่วนตัวด้วยเนี่ยก็ ไม่ยากครับที่ที่จะได้เห็นภาพว่าปูตินอาจจะมาเมืองไทยก็ได้ครับ
อืม โอเคค่ะ แล้วหลังจากนี้ค่ะ หลังจากที่ปูตินเยือนเกาหลีเหนือค่ะ มีแผนที่จะเดินทางไปเวียดนามต่อค่ะ อาจารย์คาดว่าเขาจะมีการพูดคุยอะไรกันบ้างคะกับเวียดนาม อย่างที่ไปเกาหลีเหนือนี่มีการปูพรมแดงนะคะ ต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ บางที่บอกว่าต้อนรับแบบซูเปอร์สตาร์ ถ้าไปเวียดนามแล้วเขาจะมีการแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้างคะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเวียดนามเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
เวียดนามกับรัสเซียเนี่ยจริงๆคือเป็นเป็นพี่น้องเก่าตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียตนะครับ
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยต่อให้ ถึงแม้รัสเซียจะเปลี่ยนระบบเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยเวียดนามก็ยังเป็นมีระบบเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความใกล้ชิดหรือแม้แต่บุคคลในระดับผู้บริหารของเวียดนามเนี่ยก็สำเร็จการศึกษาจบจากรัสเซียทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีกลาโหมต่างๆของเวียดนามเนี่ย
อืม
มาจากเป็นศิษย์เก่าจากรัสเซียทั้งนั้นเพราะฉะนั้นน่ะความใกล้ชิดใกล้ชิดมากแล้วเขาก็สื่อสารพูดคุยกันเป็นภาษารัสเซียเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ปูตินไปเยือนครั้งนี้เนี่ย ก็อาจจะมีนัยยะอยู่สองอย่าง คือแน่นอนเลยในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องการที่จะส่งเสริม การค้ามากขึ้น โดยเฉพาะในในกรอบความร่วมมือเศรษฐกิจยูเรเชียเนี่ย ระหว่างรัสเซียกับเวียดนามเนี่ยอยู่ในกรอบความร่วมมือนี้คือเป็นเขตการค้าเสรี ที่สินค้าจากเวียดนามตอนนี้สามารถส่งไปขายในในประชาคมเศรษฐกิจยูเรเชียที่มีรัสเซียเป็นพี่ใหญ่ได้เลย อาจจะมีการเพิ่มประเด็นการค้าตรงนี้ แต่หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองเรื่องความมั่นคงเนี่ยก็คือการเยือนของปูตินครั้งนี้ที่เวียดนามเนี่ยอาจจะพูดในเรื่องของโลกหลายขั้ว แล้วก็พูดในเรื่องของความความมั่นคงในทะเลจีนใต้
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องเรื่องเปราะบางที่ทางเวียดนามเองก็ลำบากใจ การที่รัสเซียมาตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับมาเป็นการรับประกันว่าในพื้นที่ทะเลจีนใต้เนี่ยที่กำลังมีพิพาทกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ เวียดนามหรือจีนเนี่ย รัสเซียก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งให้ เวียดนามสามารถที่จะ มาคุยหรือว่ามีการ เจรจาผ่านรัสเซียโดยสื่อสารไปถึงจีนอีกทีหนึ่งหรือสหรัฐอีกทีหนึ่งได้ครับ
อืม รัสเซียมีจุดยืนอย่างไรในประเด็นข้อพิพาททะเลจีนใต้ไหมคะอาจารย์เป็นกลางหรือเปล่าคะหรือว่าเอนเอียงไปทางจีน
รัสเซียเอ่อ ค่อนข้างระวังตัวเรื่องทะเลจีนใต้เพราะว่าไม่อยากทำให้จีนไม่สบายใจ
อืม
แต่ขณะเดียวกันก็ไม่อยากจะเสียพันธมิตรเก่าอย่างเวียดนามไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเป็นคนกลางในการประนีประนอม ความไม่สบายใจหรือความขัดแย้งระหว่างเวียดนามกับจีนในกรณีทะเลจีนใต้ ก็อาจจะต้องเป็นลักษณะของการเป็นผู้รับประกันความมั่นคงความปลอดภัยของทะเลจีนใต้แต่ก็ต้องไม่ ไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์การยึดครองดินแดนบางส่วนที่จีนถือครองอยู่ในทะเลจีนใต้อย่างนี้ครับ
แล้วรัสเซียค่ะมีความสำคัญอย่างไรต่อชาติอาเซียนบ้างคะอาจารย์
สำหรับชาติอาเซียนเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกมาตลอดว่า อาเซียนเองเนี่ย มีความลำบากใจมาตลอดในฐานะที่เป็นคนกลาง ระหว่างความสัมพันธ์
อืม
ของอเมริกากับจีน คืออาเซียนเนี่ยค่อนข้างทำตัวยากมากว่าจะจะอยู่ยังไงที่ไม่ให้จีนโกรธและขณะเดียวกันก็
อืม
ไม่ผิดใจกับสหรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่รัสเซียเข้ามาเนี่ยก็เป็นเหมือน เป็นเป็นความสัมพันธ์เชิงเป็นสามเส้าอะครับมันเป็นเป็นเป็นจุดกึ่งกลางที่ ที่ถ้า อาเซียนสามารถที่จะมีความใกล้ชิดกับรัสเซียได้เนี่ยก็จะเป็นทางออกในบางประเด็นที่จะต้องตัดสินใจเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัดสินใจเอียงเอียงไปทางสหรัฐหรือเอียงไปทางจีนแต่ว่าอาจจะตัดสินใจโดยการคล้อยตามไปกับทางรัสเซียเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีทางลงโดยที่ไม่ให้เกิดความขัดแย้งกับจีนแล้วก็สหรัฐ
อืม
นะครับอันนี้คือในแง่ของของการการการวางตัวในเวทีการเมืองโลกนะครับแต่ว่าอีกอันนึงที่ผมมองว่าน่าสนใจสำหรับอาเซียนก็คือจะมีอยู่สองประเด็นก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาเซียนถือเป็น
ค่ะ
top destination ของของนักท่องเที่ยวรัสเซีย
อืม
ที่มาพร้อมกับเม็ดเงินมหาศาลนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นเรื่องที่อาจจะดูเหมือนไกลตัวแต่จริงๆมันใกล้เข้ามาแล้วก็คือในเรื่องของพลังงาน นะครับ
อืมค่ะ
มี มีแนวโน้มเพิ่มเพิ่มมากขึ้น ที่ชาติอาเซียนกำลังจะต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของก๊าซธรรมชาติ ในเรื่องของน้ำมัน หรือแม้แต่ในเรื่องของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ที่ที่รัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นผู้ส่งออกพลังงานนิวเคลียร์รายใหญ่ของโลก อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ถ้าถ้าอาเซียนสามารถ ปรับตัวได้แล้วก็เข้าใกล้รัสเซียได้ก็จะได้อานิสงส์จากตรงนี้ครับ
วันนี้ครบถ้วนค่ะอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ดรอดุลย์กำไลทอง ผู้เชี่ยวชาญด้านรัสเซียค่ะ กับดิฉันณัฐชากิจโมก ทันโลกไลฟ์ สวัสดีค่ะ